แม็กเปิด ulti ฆ่าโจ๊กเกอร์ เออ โอ้โห โอ้โห อะไรวะนั่น อะไรวะนั่นแรดแรดเพื่อนผมหาย เพื่อน เพื่อนผมหายเพราะคุณ สวย โอเมนเข้า เสียบเพื่อเอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไร อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห
Welcome to my world, welcome to my world.
เกมนี้มันอย่างคุ้นเลยท่านผู้ชม คิด คิด คิดเหมือนผมไหม เกมนี้มันอย่างคุ้นเลย เออ มันเป็น มันเหมือนเกมที่ทารอนเจอกับบุรีรัมย์นะครับผมที่ชิงแชมป์ Pro League ไปเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห ที่แฮปปี้เล่นเรียวมาป่าแล้วแบบเฟิร์สวันเล่นไวโอเลตฟาร์มท่านผู้ชม <laughs> อุ้ยเอาว่ามาเรามาจำลองกันหน่อยนะฮะ กับการเล่นเรียวมะป่านะครับผมวันนี้มาลุยกันเลยพี่น้องเอ้ยโอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในจัสเดิมกับรายการ Just for Game นะครับผมหายไปหนึ่งวันคิดถึงกันไหมนะครับ ถ้าใครคิดถึงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่าอุ้ยอารัมโดนไหมนั่นน่ะ ถอยไปเถอะอุ้ยมันเป็นลิกเตอร์ครับผมอย่าไปเล่นกับมันเฮ้ยตายได้เอาอ้าวกูโลกเลยช็อตนี้ฟาร์มไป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 เพื่อนเราเจ็บมากเพื่อนเราเจ็บมากโอ้โห บอกเลยว่าเรียวมะป่านี่มันสุดอิหลีมันสุดมากท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่สุดที่สุดละนะฮะในสายเรียวมะนะครับผม <laughs> เรียนก็ไม่สุดเท่าไหร่เออแต่ว่าเก่งเก่งมากนะฮะสำหรับคนที่เข้าใจตัวมันจริงๆเนาะแต่ว่าเป็นป่าเนี่ยสุดยอดอีหลีมันสุดอืมมันสุดมันสุดอย่างไรเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ้งโอเคเทคกำลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณมวยคุณมวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมีอุ้ยอุ้ยโอ้โหได้เลือดผมไปเยอะจัด ได้เลือดคอยไปร้ายแท้มาไปฮะยังไม่เห็นไวโอเว้ย อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมจบล่างฮะ เกมนั้นจำไม่ได้ว่า จำไม่ได้ว่าฝั่งเฟิร์สวันได้ลิกเตอร์ไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะ โอเคแต่เกมนี้ฝั่งตรงข้ามได้ลิกเตอร์ไปนะฮะลิกเตอร์ได้ตัวโกงจัด เดี๋ยวมานี่อุ้ยอุ้ย อย่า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 ไถมาสวยเอางามเอางามเอาเอางามเอ้ย เขาเสีย flicker ไปตั้งแต่ตอนพุ่นเลย <laughs> เสีย flicker ไปตั้งแต่ตอนพุ่นเราคอยจำได้เฮ้ยมวยหนีไม่ได้นะครับผม เสีย flicker ไปตอนอันนั้นจำได้ปะท่านผู้ชมตอนที่ผม trade creep กลางฮะฟาร์มไปเริ่มแรงแล้วนะฮะมันเป็นตัวที่แรง มันแรงสุดอะมันแรงสุดจน late game ก็สามารถแบบ สามารถแบบเล่นได้เลย ปั๊บปั๊บ ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ โอเคช็อตนี้ ไม่มีคนซ้อนเราเลยเมื่อกี้นะฮะ โอเคดีนะที่ตาไว แม็กเปิด ulti ฆ่าโจ๊กเกอร์ เออไม่มี skill สองเอามันเปิด ulti ไปไหนอะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไปนู่นเลย บ้าเอ้ยเออโดนยิงเดี๋ยวขอฆ่าแม็กก่อนแม็กนาโนแทงหน่อยอ้าวไม่ถึง โอเคเพื่อนยังได้เก็บนะฮะ เออน่าจะจบละฟาร์มไปครับผม โอเคฟาร์ม ฟาร์มตั้งแต่ตีลังกาข้ามกำแพงแล้วแบบใช้ skill หนึ่งได้สองครั้งเนี่ยบอกเลยว่า Ryoma มัน มันพิ้วนะครับผมในการฟาร์มมันมันแบบมันพิ้วขึ้นมากเลย <laughs> เหมือนแบบคือจังคล้ายๆนครเลยนครแบบนครเวอร์ซัน เวอร์ซันแท่งได้แท่งไก่ stun ไก่ <laughs> มันอารมณ์คล้ายๆนาคอสเลย skill หนึ่งถ้าใช้ไวๆนะเนี่ย ฟึบนะครับผม ฟึบฟึบ ปั๊บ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 อือหือเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาจะเอาแล้วจะเอาอะ แรดแรดเจ็บแรดเจ็บอู้ flicker ว่ะถ้ายากเอาถ้าถ้ายากเหรอครับถ้ายากเหรอครับ <laughs> อุ้ยถ้ายากก็มา โอ้ my god แม็กเปิดตีไหมเนี่ย ยังไม่รู้ยังบรูยังบรูมาดูว่าเขาสิมาหรือเปล่าเปิดแล้วเปิดแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้วระวังระวัง ตีบ้านเฮ้ยมันล็อกใครอ่ะมันล็อกลอเลี้ยวโอ้โห shutdown เลย เชี่ยแล้วถอยก่อนถอยก่อนฮายาเตะ โอเคฟาร์มก่อนฮะ ฟาร์มก่อนเราเสียลอเลี้ยวไปละ โอเคไปช่วยกลางนิดนึงนะจะไอ โอ้ยโอ้โห โอ้โห รู้จัดจัดรู้จริงๆ นี่ไง Ryoma เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ขึ้นชื่อว่า late game มันแพ้ carry มันบอเออ late game มันแพ้ carry นะฮะแต่ว่าการเล่นป่าเนี่ยมันจะทำให้ late game ไม่ไม่แพ้ carry อีกต่อไปนะคือถ้าเราเล่นเป็นเลนอ่ะแล้วแบบเราเจอ carry ป่าบอกเลยว่าถ้า carry ป่าเกิดเกิดกว่าเราอ่ะท่านผู้ชมเออคือเราจะแทง carry ป่าไม่ตายแล้วแบบเขาจะธนูดูดเลือดกลับมาได้อ่ะแต่ถ้าเราเล่นเป็นป่าไปด้วยแล้วก็เจอ carry ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยท่านผู้ชมเออเราคือเราสามารถปิดได้ด้วย combo เดียว combo เดียวจริงๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับหน่อยจับ เฮ้ยโยนโอ้โดนนั่นน่ะเข้าไปจับดิ ลำโอ้โห ulti ก็มีเพี้ยนทำไมเฮ้ยมีคนมาแล้ว แทงแรดก่อนปั๊บชึบปุ๊บอุ้ย ulti ผิดด้านโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเช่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  เฮ้ยเพื่อนตายไปละ เพื่อน ผมไม่ อืมเพื่อนได้โอเค เออมูได้แล้วโอ้โห เอ้ยเอ้ยเง่าว่ะเง่าว่ะเง่าว่ะ เง่าว่ะ ขอแท่งดักขอแท่งดักนิดๆหน่อยๆเออ เราเรียก triple kill ครับผม triple kill อย่างสวยงามเราเรียกบอก เอาแล้ว เกมแม่งยังคล้ายกันอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยช่วยโอ้ยมัน โอ้โหมันไทยนี้ อือ sorry อีหลี sorry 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 มันไทยนี้ มันเอาแล้วมึงไปโอ้โห ว่า ว่าจะเล่นช็อตเซียน มันมาหาผมปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มาว่ะมันหาใครอะ อ๋อไปหาเพื่อนเรา เฮ้ยโอ้โหดีจัดมันไม่ <laughs> ไม่มาหาเรา นึกว่าแบ็กจะบินมาตำซะละโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหถ้าตำเมื่อกี้ตายฮะ แล้วผมตีลังกาเมื่อกี้ทำไมมันไปแทง creep วะเนี่ย บ้าเอ้ยแรดยืนอยู่ต่อหน้ายังแทง creep เฉยรอเลี้ยวจะเอา buff ครับผมให้ buff รอเลี้ยวไปเลยเนาะ เล่น Ryoma ครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปสน buff ฟ้าอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า cooldown เรา ไวอยู่แล้วฮะเออถ้าเป็น buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามค่อยเอานะครับผม <laughs> ฝั่งเจ้าของเอาไฮมูเฮ้ยฝั่งตรงข้ามไปร้อยเอา เฮ้ยโออยู่นั่น Frost Cape นะฮะ หลายคนบอกว่าพี่ไปออก Omni Arms ดีกว่าก็ก็ดีนะแต่ผมชอบ Frost Cape มากกว่านะสำหรับอุ้ยนี่ไง เอ้ยสำหรับสายป่าสำหรับสายป่าอ่าคือมันถึกมันถึกกว่าแล้วก็มันมัน slow ไงแต่มาข้อเสียของมันเนี่ยคือ slow มันน้อยฮะจาก passive เราอะ <laughs> เนี่ยไอ้ฟันชึบเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเราเล่นเป็นสาย Frost Cape มันจะ ช่วยเพิ่มตรงนั้นได้ดีมาก ตายแล้วแรดเอ้ยจะเอ้ยโอ้โหว่าจะ combo ulti สักหน่อย <laughs> ตายตั้งแต่แทงเฮ้ยเปิด ulti อะ เขาเปิด ulti เขาจะล็อกใคร อ่าโอเค เหมือนจะไม่ล็อกหรือเปล่าอ่าไม่ล็อกครับผมไม่ล็อกครับผม อ๋อตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิปสวยครับผมได้มาแล้ว buff ฟ้า buff ฟ้าที่แสนอร่อยอุ้ยเราใครเข้าไป ขอแทงหน่อยไม่ถึง เอ้ย เคลียร์เลนอย่างรวดเร็วด้วย ulti Blade of อิสระงิมีมาหรือเปล่าเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไปออกันอยู่ dark หมดแล้ว <laughs> เพื่อนให้ตีช่วยไหม เขาจะโอ้โหได้แล้วเออสวย เป็นไฮยาเตะนี่หว่าท่านผู้ชมไฮยาเตะเอาดีๆไฮยาเตะนี่มันเอา Dark Slayer ไวเยอะเลย <laughs> เออไฮยาเตะเป็นตัวที่เอา dark ไวมากนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะมองข้ามจุดนี้ไปเนาะ โอ้ยโอ้โหขอบใจมากเพื่อนเอา buff แดงไว้ให้เราด้วยนี่บอกเลยว่าโคตร slow ฮะ มาแล้ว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  ยังไง ลิกเตอร์แม่งอย่างแพ้ลอเรียวอะลิกเตอร์มันแพ้ลอเรียวจริงๆนะ <laughs> ของเราเอาลอเรียวมาค่ะลิกเตอร์เอ้ย creep หมดเลยครับ creep หมดเกลี้ยงเลยครับ เคลียร์ wave นี้เราไปเล่นล่างดีกว่ามังกรเราอยู่ล่างเนาะ ไปลุย มาแล้วครับเฮ้ยลิกลิกลิกครับผมลิกก็จะเออสองไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูเลยเขาเอาง่ามเด้อง่ามเด้อ ง่ามเด้อฮันเราเลี้ยวเขาไปลำไร่รำ ไร่รำไร่รำเอ้ยลิกมา ลิกมาครับลิกปาปา เสียบเออเอาโยเอาโยเอาโย ได้ ได้บอ แม็กมาแล้วแม็กนาโนมันจะโอ้โหขอโทษเพื่อน <laughs> ขอโทษหลายๆเออ ยังได้หยุด เว้ยพันสี่บมาเออ ยังไงเออเอาเอาคนก่อน เอาคนก่อน มัน โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยมาได้แล้วมาได้แล้วจบ จบแล้วจบแต่ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย โอ้โห โอเค ดีนะที่กูยังรอดมาได้ <laughs> จบเถอะเฮ้ยอารมณ์ขำ <laughs> อารมณ์ขำอะไรครับ ชอบยื้อเฮ้ยไม่ได้ชอบยื้อมัน คือโอ้โหอารัม นายดูยังไงว่ามันจะจบได้เมื่อกี้อารัม <laughs> จบไงมันจบยังไงมันจบไม่ได้เมื่อกี้มันมาแล้วครับผมมันมาเพียบแล้วฮะเมื่อกี้ไบโอมันเคลียร์เลนอยู่แล้วก็แม็กมันออกมาพอดีอ่ะ คือผมจะไปยืนฟันเลือดผมก็ครึ่งหลอดอ่ะเดี๋ยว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 เฮ้ยลำตายโอ้ยเกือบตาย โอ้เอาแล้วฝั่งตรงข้ามก็เริ่มเดือดว่ะ เริ่มเดือดว่ะ เปิดแม็กเหรอเปิดแม็กก็ได้โดนงัด ได้อยู่เออโอ้หายหมดเลยโอ้โหโอ้โหอะไรวะนั่น อะไรวะนั่นแรดแรดเพื่อนผมหายเพื่อนเพื่อนผมหายเพราะคุณ เพื่อนผมหายเพราะคุณเฮ้ยเออเราเลี้ยวไล่ลำ เราเลี้ยวไล่ลำเหลือโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ไม่ได้แล้วครับเกียร์เลียนกันครับ เกียร์เลน บอกแล้วว่ามันสุดมาก damage เนี่ยน่าจะได้กลางอยู่มั้งเหลือโจ๊กเกอร์คนเดียว โจ๊กเกอร์คนเดียว ถ้าลำเข้าไปจับได้ ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เอ้ยทำไมอารัมถอย อ๋อแม็กเปิดตาเหรอครับ แม็กเปิดตาล็อกใครอะล็อกใครอะล็อกอารัม โอ้โหอ้าวไปแล้วอุ้ยอารัมตายปะเนี่ย พระจะโอ้โหเอาตาย เอาตายเลยครับ แม็กน่าจะแรกแล้วโอเค เออ offlane แรก support ว่ะ เหลือสี่ต่อสี่เอา dark ดีกว่าฮะ มาสิ่งที่ผมกล่าวไปตอนเล่นเรียวมะป่าก็คือมัน solo dark กากมาก <laughs> แต่ก็ตอนนี้ของเริ่ม full แล้วฮะน่าจะได้อยู่ได้อยู่นี่แน่นี่แน่เออไวไวโอเมนช่วยตีช่วยตีสวย ดาบแดงมาแล้วด้วยเออเริ่ม full ไป เอาแล้วปล่อยบนเลยเนาะเราเรารีบครับผม ชมรมคนรีบ โอเมนไปเปิดล่อตีนให้ เข้ามาสิ เข้ามาสิ ถ้าเข้ามาก็ฟาดด้วย Frost Cape ฮะฟาดด้วย Frost Cape แล้วก็ต่อ combo อุ้ยเริ่มแรงนี่ ไอ้นี่เฮ้ย เมื่อกี้โดนเฉียวๆไปปลายนะเจ็ดร้อยอยู่นะ ไวโอ กันเสร็จเออเล็งตอนกันเสร็จอ่ะไม่มีกันไม่มีกัน ไม่มีกันอ่ะมีเอ้ยกันสองกันสองไปแล้วกันสองไปแล้วสวยสวยสวย สวยโอเมนเข้าเสียบเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรอะไรวะนั่นน่ะโอ้โห โอ้โห หายวูบวาบ อือหือแล้วก็แล้วก็ยังไง แทงอยู่แรดแรดก็หายไป เออเอาแล้วท่านผู้ชมบอกแล้วโอ้โหมันโคตรดีเลยอย่า nerf นะอย่า nerf นะเออ เรียบร้อยครับผม <laughs> อย่า nerf นะ ตรงเนี้ยขอร้อง <laughs> อีตรง ulti ไอยอีตรงเงิน skill สองแล้วก็ ulti ได้นะฮะ ulti แล้วแบบรี cooldown skill สองเนี่ยอย่า nerf เด็ดขาดนะ <laughs> เอ็ม วี พี ครับผมเออ จัดไป มาเส้นทางสู่เรียววะเรียวช่วยเรียวมะ number one ของผมเริ่มได้หรือเปล่าท่านผู้ชมก็นี่เลย สิบสามจุดเจ็ด นะฮะ บางเกมผมก็ไม่ค่อยได้หยิบนี่สิเพราะว่า ก็ก็อย่างที่รู้นะฮะท่านผู้ชมไปแบบผมไปชอบไปแบบโซโล่ซึ่งการโซโล่บางที คนอยากเล่นป่าสามคนในทีม <laughs> กูจะเล่น jungle กูจะเล่น jungle กูจะเล่น jungle รัวๆนะครับเออก็เลย บางทีก็เลยไม่ได้เล่นนะฮะเออผมอาจจะหยิบ Ryoma ไป roam บ้างไป offlane บ้างน่าจะบ่อยกว่าได้เล่นป่ามั้งแต่ว่าถ้าเล่นเล่นป่าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสุดมันสุดอีหลีนะครับโอเคแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม sub และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับก็อาจจะไม่พ้นคลิป Ryoma นี่แหละ <laughs> แล้วเจอกันเรียวมะ number one ของเซิร์ฟกดไลค์กดแชร์ไว้ เจอกัน